ลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพาะเมล็ดกัญชานะครับ ตอนนี้ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลูกได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก็เอามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราได้เมล็ดกัญชามาเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการขบปลายเมล็ดนะครับ บางคนใช้ แช่น้ำเอาไปแช่น้ำเลยก็ได้นะครับ แต่แต่ผมแนะนำว่าขบดีกว่า อัตรางอกมันจะสูงกว่านะครับ สังเกตดีๆนะมันจะมีด้านแหลมกับด้านทู่นะครับ เม็ดกัญชา เราจะทำการขบด้านปลายแหลมมันนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับ ชัดๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบดูให้ดูนะ นี่เดี๋ยวดูกล้องมันอาจจะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ นี่คือด้านทู่มันเห็นไหมครับ ด้านทู่มัน ใครที่มองไม่ชัดเอาใช้ อ่าลองลองซูมขยายเข้าไปดูนะครับ นี่คือด้านแหลมนะครับ ด้านแหลมเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเราจะขบตรงปลายแหลมๆมันนี่แหละนะครับ ผมจะลองขบให้ดูนะครับ ก็ใช้กรรไกรตัดเล็บเรานี่แหละครับนะครับ นี่นะครับ หาด้านแหลมก่อน ผมก็มองยากเหมือนกันนะ เพราะมันมันมัน มันต้องใช้ อาจจะต้องใช้สายตาไม่ดีต้องใช้แว่นนิดนึงนะ ใช้แว่นช่วยแว่นขยายช่วยนิดนึงนะครับ เนี่ยครับตรงปลายมัน ผมก็จะขบมันให้มันเกิดแผลเกิดเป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 ลือกมันอะไรฮะ พูดง่ายๆ แต่อย่าให้เข้าถึงเนื้อที่เป็นสีขาวนะครับ อย่าให้ไปตัดโดนสีขาว เนี่ยครับ เอาเอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำนะครับ ให้น้ำมันซึมเข้าไปข้างในนะครับ คือไอตัวเมล็ดไอกัญชาเนี่ยมันจะเป็นเมล็ดที่แข็งนะครับ เปลือกนอกมันจะแข็ง เปลือกเมล็ดมันจะแข็ง ถ้าไม่เปิดเปลือกเมล็ดออกนะ โอกาสงอกมัน มันก็งอกอะ แต่มันช้า มันช้ามากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ หลังจากที่เราขบเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ขบเสร็จหมดแล้วนะครับ ผมก็จะเอาน้ำอุ่นๆนะ เอาน้ำอุ่นๆ อ่า เทลงไปนะครับ เพื่อที่จะทำการแช่เมล็ดไว้นะครับ สัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืม หนึ่งวันน่ะนะครับ แช่ไว้แบบนี้นะครับ แรกๆเม็ดมันก็จะลอยอย่างนี้แหละครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่แต่เมล็ดที่ดีเนี่ยมันควรจะพอแช่ปุ๊บเนี่ยจมลงไปเลย อันนี้คือค่อนข้างดีนะครับ ไอ้ส่วนแต่ว่ามันก็จะมีรอยบ้างอย่างนี้แหละ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราก็แช่ไว้ เดี๋ยวสัก สี่ห้า ชั่วโมง เดี๋ยวมันจะค่อยๆจมลงไปเองนะครับ น้ำอุ่นๆนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมก็จะวางไว้ แล้วก็รออีกหนึ่งวันนะครับ แล้วเราก็เอามาบ่มเมล็ดใน ขั้นตอนต่อไปกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการบ่มเมล็ดนะครับ ก็นี่คือเมล็ดที่แช่ไว้แล้วหนึ่งคืนนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จมหมดแล้วล่ะ อ่า เราก็จะใช้กล่องข้าวแบบนี้นะครับ ใส ผมแนะนำให้เป็นใสนะ เพราะว่าเราจะสามารถมองเห็นมันว่ามันงอกหรือยังนะครับ มันแห้งไป มันเปียกไปข้างในนะครับ เราจะมองเห็นนะครับ ที่มีฝาปิดมิดชิดแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นใช้การ ควบแน่นนะครับ ให้มีเกิดไอน้ำอยู่ภายในกล่องนะครับ ใช้กระดาษทิชชู่ สองสาม แผ่นนะครับ รองลงไปนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเทน้ำทิ้งก่อนนะครับ เราหลังจากนั้นนะครับ เรานำเมล็ดมา อ่า วางลงบนกระดาษทิชชู่นะครับ ให้มันทั่วๆ พยายามเกลี่ยให้มันทั่วๆนะ ไม่งั้น ถ้าเม็ดมันอยู่ติดกันเนี่ย เวลารากมันงอกออกมา มันจะพันกัน เวลาเรา เราแยกต้นนะ บางครั้งมัน มันก็ เสียหายได้นะครับ พยายามกระจายให้มันทั่วๆ แล้วก็พรมน้ำให้ทั่วนะครับ อย่าให้ แฉะจนเกินไปจนน้ำมันนองหรือมันไหลออกมา อันนั้นคือเยอะเกินไปนะครับ เราเอาแค่พอชุ่มๆ พอดีพอดีนะครับ เพราะว่าถ้ามัน เปียกเกินไปเนี่ย น้ำมันเยอะเกินไป มันอาจจะทำให้เมล็ดเน่าได้นะครับ ก็เอา กระดาษทิชชู่สัก สองสาม แผ่นนะครับ ปิดไว้ข้างบนก่อนนะ แล้วก็พรมน้ำนะครับ พรมน้ำให้ทั่วนะครับ อ่า นะฮะ เห็นไหมฮะ เวลาเราหยิบมาดู ถ้าน้ำเยอะไปมันจะไหลออกมาเลยนะ ถ้าเราตะแคงกล่องนะครับ เอาให้พอดีพอดีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดไว้นะครับ แล้วก็ไปวางไว้ในร่มนะครับ วางไว้ในบ้านเรานี่แหละ สัก สองวันนะครับ สองสาม วันเดี๋ยวมันจะงอกเม็ด อ่า ไอตัวเมล็ดไหนที่มันพร้อม ที่มันสมบูรณ์มันก็จะงอกออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยแยกมันออกไปในแก้ว อ่า เพาะชำของเราต่อไปนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เอานำเมล็ดที่ งอกออกมาแล้วนะครับ ใส่ลงไปในแก้วเพาะชำ อันนี้ผมเอาไว้ประมาณ สอง วันนะครับ มันก็เริ่มงอกแล้วล่ะ เมล็ดไหนที่มันสมบูรณ์ก่อนมันก็งอกแล้ว เนี่ยเรามาลองมาดูนะ ว่า มันงอกเยอะไหม อ่า ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะ มันก็จะมีรากมันเริ่มงอกแทงออกมาแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ เลือกบางเมล็ดออกมานะครับ เห็นกันไหมครับอ่า หรือท่านจะรออีกสักวันหนึ่งก็ได้นะครับ ให้มัน รากมันก็จะยาวไปเรื่อยเลยนะครับ มันก็จะเลื้อยอยู่ใน ในกล่องนั่นแหละครับนะครับอันนี้ผมก็จะใช้แก้วเล็กๆแบบนี้แหละครับ เจาะรูด้วยนะครับที่ก้นมันเพื่อเวลาเรารดน้ำมันจะได้ไม่ให้น้ำมันขังนะครับ กัญชาไม่ชอบน้ำขังน้ำแฉะนะครับ ส่วนดินที่ใช้ก็เป็นดิน Super Soil ของโตไวนี่อันนี้ของผมของผมเองนะครับ Super Soil ตัวนี้ สำหรับปลูกกัญชาโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีปรุงดิน อ่าสำหรับ อ่าเพาะเมล็ดกัญชาให้นะครับไม่ต้องไม่ต้องซื้อกับผมก็ได้นะครับหรือใครจะอุดหนุนก็ยินดีนะครับ สั่งกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำวิธีการปรุงสอนสอนการปรุงดินสำหรับเพาะเมล็ดกัญชานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอา อ่า ตักใส่ลงไปในแก้วก่อนนะครับ โอเคก็ใส่ประมาณนี้นะครับค่อนแก้วก็พออย่าให้เต็มอย่าให้ล้นนะครับ แล้วก็แนะนำว่า เราใช้แก้วที่มันขนาดเล็กหน่อยนะครับแล้วพอมันโตขึ้นไปอีกไซส์หนึ่งเราก็ขยับเปลี่ยนดินไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนไซส์แก้วไปเรื่อยๆ ที่ผมใช้แก้วใสเนี่ยเพราะว่าต้องการดูรากมันต้องการเห็นรากมันต้องการเห็นว่า เราให้น้ำมากไปน้อยไปแก้วใสเนี่ยมันจะมองเห็นนะครับ โอเคครับเราก็นำเมล็ดนะครับ ที่มันงอกแล้วเนี่ยนะครับที่รากมันงอกแล้วเนี่ยครับประประมาณ อย่างเมล็ดนี้ก็ประมาณเซนนึงอะนะครับเนี่ยฮะขาวๆแบบนี้แหละ เราก็เอามาใส่ไว้ในแก้วเพาะก่อนนะครับ หย่อนลงไปเลยนะครับ ผมก็จะใช้ตะเกียบนะครับกดรากมันลงไปนะครับกดส่วนที่เป็นรากมันลงไป ให้ให้ตัว เมล็ดมันเนี่ยโผล่มาจากโผล่ขึ้นมา จากดินเพาะเรานิดเดียวพอนะครับ แค่นี้พอแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวดูอีกสักเมล็ดนะครับ เนี่ยครับอันนี้สวยเลยนะครับงอกออกมา สวยเลย ค่อยๆเขี่ยไปนะครับค่อยๆเขี่ยไป ให้ส่วนเมล็ดโผล่ออกมานิดเดียวพอนะครับ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอามาอนุบาลในชั้น เพาะเมล็ดของผมนะครับที่ ใช้ แอล อี ดี เพื่อให้แสงเขานะครับไอตัว แอล อี ดี นี่ก็หาซื้อได้ใน Shopee Lazada นะครับ ชุดหนึ่งก็ สองสามร้อยเนี่ยผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ซื้อมานานแล้ว ของผมจะอนุบาลไว้ให้มันโตสักพักนึงก่อนนะ แล้วผมก็จะเอาออกมาไว้ข้างนอกนะครับ มาเลี้ยงข้างนอกนะครับ ทีนี้ท่านที่ไม่มีไฟ แอล อี ดี แบบนี้ทำไง ก็เอาไว้ข้างนอกได้เลยครับ วางไว้ในร่มก่อนนะครับ ช่วงแรก ถ้าใบเลี้ยงเขาแตกออกมาแล้ว เราก็ค่อยให้เขาโดนแสงลำไรลำไรนะครับ แล้วก็ระวังศัตรูพืชทั้งหลายนะครับ เช่นหอยทาก หนู นก โอ้โห สารพัดเลยฮะ อ่า กัญชาเนี่ย คือต้นกล้ากัญชาเนี่ย เผลอแป๊บเดียว วันเดียว คืนเดียวนี่หายวับเลยนะครับ ใครที่เคยปลูกก็จะน่าจะเข้าใจนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ